ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ในนามของอุบาสกอุบาสิกา ขออนุญาตเล่าเรื่องพระสยามเทวาธิราชเจ้า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บุญคุณของทุกๆพระองค์ เพราะว่าบุญคุณของพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ได้มารวมอยู่ในพระสยามเทวาธิราชเจ้า ได้ปกป้องผืนแผ่นดินสยาม บุญคุณของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ได้มารวมอยู่ในพระสยามเทวาธิราชเจ้า ได้ปกป้องผืนแผ่นดินสยาม ให้พสกนิกรชาวไทยตราบเท่าทุกวันนี้ ไม่ให้ตกเป็นทาสของบ้านเมืองอื่น จึงตั้งเป็นราชอาณาจักร พสกนิกรชาวไทยต้องรู้คุณ บุญคุณเหล่านี้เป็นบุญคุณอันยิ่งใหญ่ ควรมีการเคารพนอบน้อมในพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง เพราะชาวไทยอาจจะไม่เข้าใจคำว่าสยามเทวาธิราชเจ้า ไม่ใช่มาดูถูกดูแคลน แต่ตอนนี้เป็นกึ่งพระพุทธศาสนา ตรงกับพระประมุขแห่งชาติรัชกาลที่ 10 เป็นดินแดนแห่งพระสยาม คือเขตดินแดนสุวรรณภูมิในสมัยพุทธกาล ลัทธิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ดังกึกก้องทั่วโลกธาตุทั้งหลาย คือเขตดินแดนสุวรรณภูมิในสมัยพุทธกาล ลัทธิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้กึกก้องทั่วโลกธาตุทั้งหลาย ตั้งแต่ชั้นผืนแผ่นดินแม่นางธรณี ไปถึงชั้นพรหมโลก ก็คือลัทธิมหานิกาย ซึ่งเป็นลัทธิศาสดาเอกของโลก แล้วปวงชนชาวไทยน่าจะภูมิใจในตัวเอง ที่มีองค์พระสยามเกิดขึ้นในเมืองไทย ทุกๆพระองค์ก็ปกป้องผืนแผ่นดินตราบทุกวันนี้ ควรยกย่องสรรเสริญคุณงามความดีของทุกๆพระองค์ ลัทธิก็ต้องตั้งลงบนแผ่นดินสยาม ไตรสมณคมก็ต้องตั้งลงบนแผ่นดินสยาม คุณพระรัตนตรัยก็ต้องตั้งลงในแผ่นดินสยาม ถ้าผู้มีบุญและนักปฏิบัติตั้งแต่ชั้นโสดาบัน สวรรค์ทุกชั้น สวรรค์โสดาบัน สวรรค์ชั้นฟ้าก็รู้ด้วย ไม่ว่าชั้นสกิทา ถึงชั้นพรหมโลกต้องรู้ด้วย เพราะมันเป็นสภาวะจิตดวงเดียวกัน และชื่อของพระสยามเทวาธิราชเจ้า เมื่อผู้ปฏิบัติเข้าถึงชั้นแต่ละชั้นบนแผ่นดิน และชั้นฟ้าก็รู้เหมือนกัน เพราะว่าได้นั่งปฏิบัติในดินแดนสยามของพระองค์ เมื่อแม่นางธรณีก็รู้ด้วย ย่อมเป็นสักขีพยานได้ ยุคนี้เป็นยุคกาขาว กาดำทั้งหลายจะหมดไปด้วยอำนาจคุณอันยิ่งใหญ่ที่ได้กล่าวมานี้แล้ว ผู้ใดไม่ให้ความเคารพพระสยามเทวาธิราชเจ้า ก็จะมีทุคติเป็นที่ไป เพราะคำว่าพระสยามเทวาธิราชเจ้า คือหัวใจคุณงามความดีของทุกๆพระองค์ ได้ปกป้องดินแดนสยามเทวาธิราชเจ้า เท่าๆกับทุกพระองค์ปกป้องมาตุภูมิ ดินแดนสยามของพระพุทธเจ้า ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว เมื่อแสดงหมดแล้ว เราก็จะมายกพระสูตร พระธรรมคำสอน พระวินัยบัญญัติไว้ สงฆ์ต้องมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามที่ท่านศึกษามา ถ้าผู้ใดยังไม่ตั้งอยู่ในลัทธิของพระองค์ ต้องมีประกอบ บาตรเหล็ก ผ้าเหลืองทองสิงคลี ลัทธิมหานิกาย ถ้าไม่มีองค์ประกอบก็ไม่สามารถยกไตรสมณคมได้ ทั้งสามอย่างที่กล่าวมานี้คือศีลขององค์มรรค ถ้าไม่ยกไตรสมณคมแก้วสามประการก็เกิดขึ้นไม่ได้ ได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมกันเป็นพระรัตนตรัย ถ้าผู้ใดไม่อยู่ในครองพระรัตนตรัย ในพระธรรมวินัยได้บัญญัติไว้ว่า ในพระธรรมวินัยได้อนุญาตไว้ว่า สงฆ์ผู้ใดปกปิดอาบัติหยาบ สงฆ์ผู้นั้นก็เป็นผู้อาบัติ พระพุทธเจ้าให้อนุญาตให้สวดกรรมวาจาต่อหน้าภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ในประเทศไทยก็ต้องรู้พร้อมกันในดินแดนสยาม มิได้มากล่าวโทษกล่าวร้ายให้ใคร มาเพื่อยกพระสูตร พระธรรม พระวินัยของผู้เป็นศาสดาเอก ไม่ให้เสื่อมสลายไป เพราะว่าเป็นกึ่งของพระพุทธเจ้า ควรแล้วไม่ควรแล้วแต่พระสยามเทวาธิราชเจ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ พสกนิกรทั้งหลายชาวเมืองสยามต้องมีจิตสำนึกรู้คุณด้วยความนอบน้อมสรรเสริญ ผู้มีบุญเล่าสู่คนมีบุญให้ฟังว่า ผู้เล่าก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ จะเล่าออกมาไม่ค่อยดีเท่าไรนัก ต้องขอประทานอภัยให้ด้วย ณ โอกาสนี้ ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ที่ผู้มีบุญจะมาเล่าสู่คนมีบุญให้ฟังในตอนต่อไป สาธุกับคนมีบุญทั้งหลาย สาธุ